ว้ายพี่บอกว่าโอ้ทอง
คันหัวแป๊บนึงขอ
คันหัวแล้วอ่ะเป็นไงบ้างกับปีหน้ากับโปรเจกต์
ครับผม
2025ของเราพี่ตีเป็นไงบ้างกลางลูก
ก็โปรเจกต์ในปีหน้านะครับก็อย่างที่ประกาศไปในงานพัฒนาจอที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ร่วมกับตีครับ ส่วน detail ยังไงก็ไปติดตามกันตอนต่อไปเพราะว่ายังพูดอะไรมากไม่ได้อยู่ใน process ครับ
แต่ในแต่ละปีมันจะมีบทบาทใหม่ๆกับพล็อตใหม่ตรงนี้พี่ตั้งรับยังไงบ้างเตรียมตัวยังไง
ก็ผมว่าปล่อยจอยแล้วก็สนุกไปกับมัน
แต่
อันนี้จริงๆ
ไม่ใช่อย่างปีหน้ามันมีอีกไหมคะที่แบบตอนไหนที่แบบ
ผมว่าปีหน้าโปรเจกต์กับตีก็เป็นพล็อตใหม่เหมือนกันนะครับที่ผมไม่เคยรับงานแบบนี้มาก่อนผมก็รู้สึกว่ามันเป็นความตื่นเต้นเป็น passion ใหม่ๆสำหรับปีนี้ของผมให้สำหรับปีหน้า
พอยังเทใช่ไหมคะปี
ก็มันพูดอะไรมากไม่ได้ก็มัน เป็นดราม่าแอคชั่นพูดได้แค่นี้แต่ว่าส่วน detail ต่างๆเนี่ยยังไม่สามารถพูดเยอะกว่านี้ได้จริงๆพูดได้เท่านี้
แต่อย่างตอนนี้ก็คือปีนี้ก็คือจะเป็นคิว4 วันแล้ว
ช่วงระยะเวลาหนึ่งมันเป็น จังหวะ
ตอนนี้ตัวว่าโหทุกคนก็เห็นหน้าพี่จริง
ก็ ใจหนึ่งก็ดีใจนะที่แบบได้ทุกคนได้เห็นหน้าผม4 วันแต่ว่าก็กลัวว่าทุกคนจะเบื่อผมไปก่อน
มีไหม feedback มาว่าแบบแฟนๆว่ายังไงบ้างพอเห็น7 วันนี่คือครึ่งนึงเลยนะ
ส่วนใหญ่ก็อยากดูอยากเห็นหน้าผมทุกวัน
โอ้ย
แล้วเราเห็นหน้าเราเองอ่ะ
เบื่อ
ไม่ใช่พี่
เบื่อได้ยังไง
ก็อยากเห็นคนอื่นเล่นบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นด้วยจังหวะเพราะว่าเอาจริงๆคือผมหายไปตั้งแต่วิมานก็คือตั้งแต่ต้นปีมันไม่มีหน้าเลยแล้วก็แบบเพิ่งจะมาช่วงปลายปีนั่นแหละครับ
ถ้าไม่งั้นปีให้แยกแยะว่าจันทร์อังคารเป็นยังไงจะได้ไม่สับสน
จันทร์อังคารก็เป็น ละครปัจจุบันจันทร์อังคารก็เป็นละคร รู้สึกว่าเหมือนตะโกนแข่งกับเสียงข้างในเลย จันทร์อังคารก็เป็นละครปัจจุบันก็จะเป็น อีกรสชาติหนึ่งส่วนพุธกับพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นละครพีเรียดซึ่งก็เป็นการพลิก character ของผมอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันก็ผมว่ามันเป็นรสชาติที่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงครับก็จะได้เห็น character ที่ ไม่ซ้ำกันอย่างแน่นอนใครชอบรสชาติไหนผมว่าก็เลือกดูได้หมดแต่ว่าถ้าเลือกไม่ได้ก็ดูทั้ง4 วันเลยก็ได้ครับ
โปรเจกต์แม่หยวนคือที่ทุกคนรอคอยอยากเห็น
ใช่ผมว่าทุกคนก็รอคอยเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีที่เราประกาศไปตั้งแต่ช่วงกุมภาเนาะนี่ก็ตุลาแล้ว
จากร่างทองที่เราได้เห็น
เป็นประกายไหม
อาจจะ
บอกเข้าไปบอกเข้าไป
เป็นประกายหรือเปล่า
ยังไง
เป็นประกายผมว่า เขาก็บอกว่าทองขาวอยู่
ทองขาว
ทองขาว
จริงค่ะ
ไปถึงว่าชุดอะขาวมาก
ขาวได้ไง
ไม่ใช่
ก็
เป็นไงบ้าง spoil แบบที่ดู
spoil มาได้ดูแล้วก็ อันนี้หนึ่งคือสำหรับผมนะครับมันเป็นเรื่องที่ผมมี character มากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รวมยอดฝีมือแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมนักแสดงแล้วก็ทีม production เบื้องหลังต่างๆก็ผมบอกได้เลยว่างานนี้ก็คือทุกคนตั้งใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง big project ที่ ถ้าคาดหวังก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
ตอนนี้เริ่มเกณฑ์รับประทานยังไง
ยังไงนี่คือ
ยังไงคือแบบว่า
อย่างตอนนี้มันอาจจะมี
มีกระแสต่างๆทำให้ฟิล์มได้รับผลกระทบไหมอ่ะ
สะดุดบ้าง
ก็ถ้าคนดูยังสนุกกับละครของผมผมก็ยังมีความสุขนะครับ
ตอนแรกกังวลไหมว่ามีกระแสมากมาย
ก็ถามว่ามีไหมก็มีบ้าง ครับ ก็ในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงเนาะผมก็ทำหน้าที่ ในส่วนของผมมาอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วก็ เราก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ก็คือแปลว่าจะยังไงหน้าที่ที่เราต้องทำให้มันดีที่สุด
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆอ่ะละครก็คือถ่ายจบไปตั้งแต่ก่อนละคร on air แล้วมันก็สิ้นสุดในหน้าที่ของผมแล้วครับ
อะไรงั้นในครึ่งหลังที่มันเหลือมันจะเข้มข้นยากไหม
เข้มข้นยังไง
ถ้าพูดถึงใน part ของละครก็จะบอกว่า part ครึ่งหลังของละครก็จะเข้มข้นกว่าครึ่งแรกมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น ความสับสนระหว่างตัวพระเอกกับตัวนางเอกแล้วก็ตัวพระเอกกับ ลูกและเมียของน้องตัวเอง มันจะเยอะนิดนึงสับสนนิดนึงครับผมถ้าส่วนใครที่ติดตามมาตั้งแต่แรกก็จะเข้าใจส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน oneD แล้วก็ Netflix สามารถดูย้อนหลังได้นะครับผม
นะคะขอบคุณรอดูได้เลยฟิล์ม4 วัน
ก็
เขาดาวเลย
สักอาทิตย์หน้าก็สามารถรอดูได้เลยครับ4 วัน
มองไม่จะโปรโมทยังไงดีอ่ะ 4 วัน
งงเหมือนกันนะถาม
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ